เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดเพิ่นสิมาซักเองก็จักยามใดเพิ่นสิมาซักน้อ เพิ่นไปก็ต้องเป็นเดือนเกือบสองเดือนพู้นติ เพิ่นบ่ตากแดดมันก็เหม็นอับ ซักแล้วก็ต้องเอาไปสายเนาะ ยายก็บ่ไหวสิขน มันแต่บ่มีเหือมีแรงสิหาบสิคอน เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดเพิ่นสิมาซักเองก็จักยามใดเพิ่นสิมาซักน้อ เพิ่นไปก็ต้องเป็นเดือนเกือบสองเดือนพู้นติ อันที่เขาซักตากตากไว้นี่ก็ เก็บเข้าตู้แหน่ อันที่เขาซักตากตากไว้นี่ก็ เก็บเข้าตู้แหน่ อันที่เขาซักตากตากไว้นี่ก็ เก็บเข้าตู้แหน่ ก็ยังอยู่แหน่ เก็บเข้าบ่ทันเบิด ใส่แดด ใส่แดดให้มัน เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดเพิ่นสิมาซักเองก็จักยามใดเพิ่นสิมาซักน้อ เพิ่นไปก็ต้องเป็นเดือนเกือบสองเดือนพู้นติ ก็เลยต้องมาเฮ็ดซักให้เพิ่น เฮ็ดให้เพิ่นแห้งสนิท มันก็จั่งเก็บเข้าตู้มันก็จั่งสิบ่อับบ่เหม็น อือ ตายเนาะ ยายก็บ่ไหวสิขน มันแต่บ่มีเหือมีแรงสิหาบสิคอน มันบ่แม่นบ่ไหวซักดอก มันบ่ไหวตาก ของเขามันใส่แดด ใส่แดดให้มันบ่ได้ซักของตัวเองก็เอาของเพิ่นมาซัก มันก็ซักก็ห่าลางมื้อก็ได้ซักห่าลางมื้อก็บ่ได้ซัก อือ ซักก็มันบ่แม่นบ่ไหวซักดอก มันบ่ไหวตาก ของเขามันเทื่อหนึ่งซักซุมื้อหลายก็บ่ไหวเดะล่ะยาย เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดเพิ่นสิมาซักเองก็จักยามใดเพิ่นสิมาซักน้อ เพิ่นไปก็ต้องเป็นเดือนเกือบสองเดือนพู้นติ ออกไปหาแดดหานายก็ต้องทยอยซักไปนำเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยส่ำนี้ล่ะ เอาสิซักเทื่อเดียวมันก็บ่แล้วเนาะ เสื้อผ้าเพิ่นก็หลาย อือ ซักเทื่อเดียวโลดก็บ่ไหว ต้องทยอยซักนี่โอ้ยยังอีกหลายมื้ออยู่เด้อ บ่ยากปานใดดอกซักผัง มันยากมันต้องสิเอาไปตากนี่ติล่ะ สวัสดี สวัสดีตอนสายๆพี่น้อง ยายก็สิได้เอาเสื้อเอาผ้า ก็ยังอยู่แน่ เก็บเข้าบ่ทันเบิด ก็เลยต้อง มาเฮ็ดซักให้เพิ่น เฮ็ดให้เพิ่น หลายเนาะ ยายก็ บ่ไหวสิขน มันแต่บ่มีเหือมีแฮงสิหาบสิคอน คัน บ่ตากแดดมันก็เหม็นอับ ซักแล้วก็ต้องเอาไปซัก มันบ่แม่นบ่ไหว ซักดอก มันบ่ไหวตาก ของเขามันไหลแดด ใส่แดดให้มันต้องทยอยซัก ให้เพิ่นมื้อละ สองมื้อ จั่งสิได้ซัก เนาะ เอาไปหาใส่แดดใส่นายนี่ติล่ะ มันยาก แห้งสนิท มันก็จั่ง เก็บเข้าตู้มันก็จั่งสิบ่อับบ่เหม็น อืม เนาะ เอาไปหาใส่แดดใส่นายนี่ติล่ะ มันยาก บ่มีเหือมีแฮง ก็สิ ซักของตัวเองแหน่ ลางมื้อก็ซักของตัวเองลางมื้อคันต้องทยอยซัก ให้เพิ่นมื้อละ สองมื้อ จั่งสิได้ซัก เนาะ เอาไปหาใส่แดดใส่นายนี่ติล่ะ มันยาก แห้งสนิท มันก็จั่ง เก็บเข้าตู้มันก็จั่งสิบ่อับบ่เหม็น อืม ซักเทื่อเดียวมันก็บ่แล้วเนาะ เสื้อผ้าเพิ่นก็หลาย อืม เพิ่นจั่งสิได้มาเปิดเทอม มัน คันบ่ซักมันก็เน่าคากะตาอยู่นี่ติ แต่ว่ายายหั้นบ่ได้ซักซุมื้อดอก สองสามมื้อสิซักเทื่อหนึ่ง สิซักซุมื้อหลายยายก็บ่ไหวคือกัน เพิ่นจั่งสิได้มาเปิดเทอม มัน คันบ่ซักมันก็เน่าคากะตาอยู่นี่ติ แต่ว่ายายหั้นบ่ได้ซักซุมื้อดอก สองสามมื้อสิซักเทื่อหนึ่ง สิซักซุมื้อหลายยายก็บ่ไหวคือกัน อันที่เขาซักตากตากไว้นี่ก็ เก็บเข้าตู้แหน่ ก็ซักก็ห่าลางมื้อก็ได้ซักห่าลางมื้อก็บ่ได้ซัก อืม ซักก็แต่ว่ายายหั้นบ่ได้ซักซุมื้อดอก สองสามมื้อสิซักเทื่อหนึ่ง สิซักซุมื้อหลายยายก็บ่ไหวคือกัน สิซักเทื่อเดียวมันก็บ่แล้วเนาะ เสื้อผ้าเพิ่นก็หลาย อืม บ่มีเหือมีแรง ก็สิ ซักของตัวเองแหน่ ลางมื้อก็ซักของตัวเองลางมื้อคัน ก็เลยต้อง มาเฮ็ดซักให้เพิ่น เฮ็ดให้เพิ่น แห้งสนิท มันก็จั่ง เก็บเข้าตู้มันก็จั่งสิบ่อับบ่เหม็น อืม สิซักเทื่อเดียวมันก็บ่แล้วเนาะ เสื้อผ้าเพิ่นก็หลาย อืม เนาะ เอาไปหาใส่แดดใส่นายนี่ติล่ะ มันยาก คัน บ่ตากแดดมันก็เหม็นอับ ซักแล้วก็ต้องเอาไปซักบ่มีเหือมีแรง ก็สิ ซักของตัวเองแหน่ ลางมื้อก็ซักของตัวเองลางมื้อคัน เนาะ เอาไปหาใส่แดดใส่นายนี่ติล่ะ มันยาก แห้งสนิท มันก็จั่ง เก็บเข้าตู้มันก็จั่งสิบ่อับบ่เหม็น อืม ลงถังอีก รอบสองรอบสามเลยนี่ ทยอยซักไว้ให้เพิ่นใส่แดด ใส่แดดให้มันซักเทื่อเดียวโลดก็บ่ไหว ต้องทยอยซักนี่โอ้ยยังอีกหลายมื้ออยู่เด้อ ตายเนาะ ยายก็ บ่ไหวสิขน มันแต่บ่มีเหือมีแฮงสิหาบสิค้อน อันที่เขาซักตากๆไว้นี่ก็ เก็บ เข้าตู้แหน่ เพิ่นจั่งสิได้มาเปิดเทอม มัน คันบ่ซักมันก็เน่าคากะตาอยู่นี่ติ เนาะ เอาไปหาใส่แดดใส่นายนี่ติล่ะ มันยาก แต่ว่ายายหั้นบ่ได้ซักซุมื้อดอก